ผ่านท่านที่สนามนนทบุรีสเตเดียมครับ มาชมการแข่งขันปุ๋ยรุ่งอรุณลีกส่วนกรุงเทพนะครับ นัดที่สี่ของฤดูกาลครับ นนทบุรียูไนเต็ดสบุญมีฤทธิ์นะครับรับการเยือนของบางกอกเอฟซีครับ เจ้าบ้านนนทบุรีอยู่ในชุดสีม่วงนะครับ ส่วนฝั่งบางกอกเอฟซีอยู่ในชุดเสื้อขาวแดงครับ ครึ่งแรกเริ่มครับ ราชันเปิดเข้าไปลูกนี้อื้อหือ ที่สิริพงศ์ สิริพงศ์ให้สยะสยะแทงต่อมาคาร์ลอสเซโดโดแต่มาจังหวะสอดมาทำให้สวยบรรลือบรรลือหลุดไปแล้วซัดลูกนี้ เรียบร้อยครับแม่โอกาสยิงคนแรกแล้วเป็นประตูเลยครับ เป็นประตูขึ้นนำของบางกอกเอฟซีครับ จากบรรลือทองเกลี้ยงครับแม่ จังหวะก่อนหน้านี้อาจจะยังทำอะไรเกมรับของนนทบุรีไม่ได้ครับ จังหวะโดนเจาะ ผลแรกนี่เนี่ยครับ พงศกรไม่ทันครับจังหวะที่คาร์ลอสโดให้มาบรรลือทองเกลี้ยงหลุดไปแตะ เหลี่ยมเนี่ยไปเข้าด้านขวาข้างไม่ถนัดนะครับ แต่ก็พยายามยิงให้มันเข้ากรอบและสุดท้ายนี่เสียบเสาเข้าไปเลยครับ มงคล เอาแต่จังหวะจ่ายมาจังหวะนี้ไม่ไม่จ่ายพลาด บอลของบรรลือบรรลือยังได้บรรลือตบมาแล้วซัดลูกนี้ ลุยไปเพชรเกียรติ ย้อนมาที่บรรลาลี เปิด มาทางด้านขวาเอาตบมาตรงกลางเอามีพื้นที่เวลาได้ซัดลูกนี้โอ้โหติดเซฟก็แม่ คนนี้นี่ super save เลยครับ จะเลือกยิงเองเลยหรือเปล่าเลยครับ บรรลือเปิดโค้งไปลูกนี้ได้มงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหศักดาคุ้มกันครับ แม่ ขึ้นมงคนเดียวโล่งๆเลยครับ เป็นประตูที่สองของบางกอกซีในวันนี้ครับ โอ้โหแล้วเป็น แอสซิสต์เนี่ยครับ ทำท่าดีใจนี่ เป็นการเฉลิมฉลองให้ โค้ชโดนัทนะครับกฤษกรกระสายเงิน ลูกคนแรกของ โค้ชโดนัทครับ ดูภาพช้าครับจังหวะเปิดด้วยซ้ายของมือลือทองเกลี้ยง แล้ว เทคตัวได้เหนือกว่าทางด้านหลุยส์คิสซี่ครับโอ้โหยงอันนี่พยายามพุ่งจะปัดแล้วนะครับ พัทรพล ให้มาบรรลือเข้าซ้ายบรรลือหาเหลี่ยมซัดลูกนี้ต้องปัดทิ้งครับ บอลยังไม่ออกด้วย วิชยะเปิดย้อนกลับไปอีกทีนึง และซัดลูกนี้โอ้โห คาร์ลอสเซโดโด และยกมาจังหวะ ของวิชยะ วิชยะ รอเพื่อน แล้วคาร์ลอสเซโดบอลแรกยังทันครับเอาลูกก็ไม่ไปโทษโทษนี้ได้ยิงเองติดเซฟครับแม่โอกาสลุ้นประตู อีกครั้งหนึ่งก่อนที่เกมที่ได้จบลงครับ บรรลือวิ่งหลอกมาจังหวะยิงพัฒนพลปั่นโค้งลูกนี้ติดเซฟ แล้วก็เกมแรกครับจบลงเป็นทางฝั่ง บางกอกซีทีมเยือนนะครับบุกมานำนนทบุรีอยู่แต่สองบุรีสองต่อศูนย์ครับ บรรลือเลือกเปิดไปจังหวะนี้โอ้โหเรียบโอ้โห แม่ เปิดมายังติดอยู่ที่ธนนัท ศักดาเคลียร์มันก็ไม่ดีเอาแล้วจังหวะนี้เป็นพดุงเกียรติได้หลุดไปพดุงเกียรติพดุงเกียรติจะอยู่บนรถวันแล้วไปลูกนี้ติดเซนพลครับโอ้โหยังไม่ได้ครับ ชัยมงคล บอลของราชันเปิดมาจังหวะนี้เอา เอาแล้วจังหวะนี้ก่อนครับ ไปเสียบอลง่ายๆแล้วเกือบเสียประตูเลยครับวุฒิศักดิ์วุฒิศักดิ์ ให้มาที่ธีรพัฒน์ บอลออกมาพดุงเกียรติพดุงเกียรติเลือก ล็อกและซัดด้วยขวาติดบล็อกครับโอ้โห อินทัศน์ดึงจังหวะรอเพื่อนก่อน รัตพลเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษ แต่ซัดด้วยขวาจังหวะยิงของทางนั้นธนดลจะสว่างครับ ธีรพัฒน์เปิดมาบอลปลิ้นมันหือ แล้วก็มูลการแข่งขันครับเป็นบางกอกซีที่เก็บสามคะแนนเพิ่มได้สำเร็จนะครับ บุกมาเอาชนะทางด้านนนทบุรียูไนเต็ดสองบุรีไปสองต่อศูนย์ครับ